สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับในป้ายอยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้ก็ได้อ่า ช่อง vip tammada นะครับอืม ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวนะครับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับเมื่อวานนี้เข้านะครับเข้านะเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ผ่านนะครับ ออกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะครับมาหมดเลยนะเข้าบนเข้าล่างเลยนะเมื่อวานนี้ ให้สามสี่ห้ามาสี่ห้าเลยนะครับประมาณนี้เข้าหมดเต็มๆเลยนะครับเด้งๆด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับลาวสตาร์นะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับอ่ะวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยครับอืม วันนี้เลขสูงนะ เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสตาร์เด่นเจ็ด แปด เก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะเจ็ดกับแปดเลขสูงนะครับคู่กับเลขต่ำนะสองกับสามนะครับอ่ามาจับคู่กันที่คราวนี้เน้นที่สองกับสามนะ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม แปดสามนะครับอ่าเราเน้นที่สองกับสามใช่ไหมเราก็มาดูที่สองกับสามนี่นะครับ นี่นะครับสองกับสามนะ เด่นสุดนะแล้วคราวนี้เรามาดูเรามาฟันตรงไหนคราวนี้ ฟันตรงไหนดีฟันตรงไหนดี ฟันที่เจ็ดนะอ่าที่เจ็ดนี่นะครับ ใครชอบแปดกับเก้าก็จัดไปนะครับฟันธงที่เจ็ดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองๆนี่คือชุดเน้นนะอ่าชุดเน้นนะครับอ่าอันนี้คือคู่ของเขาอันนี้ ชุดวินนะครับชุดวินใครชอบวินก็จัดวิน รูดวิ่งที่เจ็ดนะครับอืม เจ็ดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสามอะไรเงี้ยนะครับไปกลับนะอ่าลาวสตาร์ก็มีตามนี้นะครับอืมออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้าทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าจดเอาเลยครับ capture หน้าจอไว้ ให้เวลาแป๊บหนึ่ง เอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับ แล้วจดเอานะครับ หรือไม่ก็ถ่ายภาพหน้าจอ capture หน้าจอไว้นะครับ ใครทำไม่เป็นก็ไปเรียนรู้นะครับ ถามพวกลูกๆหลานๆนะส่วนมากมันจะเก่งพวกโทรศัพท์เนี่ย ถามเลยนะครับ ไม่ต้องอาย อายหลาน อายครูบ่รู้วิชา อายหลานไม่มี <laughs> ขออภัยด้วยครับ ขออภัยด้วย <laughs> อ่าโอเคเลยครับ ตามนี้นะครับ <laughs> ครับ โอเค กี่นาทีแล้วสามนาทีกว่า โอเค ตามนี้ครับ สวัสดีครับ